มาแล้วครับ
คลิปที่21ป่ะครับผม
บ่รู้บ่ได้นั่งป๊าดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรคะ อะไร
ไปไหนมา
ไม่ได้มาเขาไปแต่งตัวมาค่ะ
มีคนถามหา
ไปทำไมอีก
บักขาวน่ะ
ปะขาวโอ้ปะขาว
ครูปั๊บว้าว
อ๋อมันสิกัดข่อยประมาณนะ
เออ
พี่น้องข่อยย่างข่อยย่างมันกัดข่อยแหมเอาย่างย่างในครัวมันกัดอยู่พี่น้องเมื่อกี้ ย่างย่างมันกัดอยู่เอามากิน
ตอนนี้คนเยอะแล้วนะหน้าเวที
อันนี้คนเยอะใช่ไหมก็จะไปสัมภาษณ์พอดี
ใช่ๆ
เอาแล้วไปค่ะกำลังเห็ดปกอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่น้องกินข้าวแลงไหมค่ะไม่ได้กินกับหากินซะเด้อ
เออๆๆๆ
แต่ยังกินมันก็สิมีแบบว่าถ้าพี่ก็กินหมกหน่อไม้ถ้ามันก็ซุปหน่อไม้สบกมีค่ะ ทอดไข่ก็มีได้กินแต่ทอดไข่พี่น้องทอดไข่มันนี่ กินแบบอาหารลาวๆเลยเด้อพี่น้องแซ่บๆเป็นป่นปลาลวกผักส้มผักจังซี่
ป่นเนาะอยากกินป่น ป่น ป่นปลาทูว่าซั้นเนาะป่นน้ำเด้อบ่แม่นป่นแห้งเดะ
แม่น พี่น้องอย่าลืมมาไปทางไหนอย่าลืมเอาปลาแดกบองมาฝากพวกมานี่เด้อ
เออพรุ่งนี้เจอกันที่ไหน
ปลาแดกบอง อุดรธานีค่ะ
บ้านสามพร้าว
แยกสามพร้าวแถวสามพร้าว
สาวน้อยลำเพลินโชว์ซอดแจ้ง
ใช่ ซอยแยงจางปาก็จะเจอทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่อุ๋งอิ๋ง
แล้วก็องค์หญิงออมแอมแล้วก็
ออมแอม พี่สุสายใยออฟสุรพล
ออฟสุรพลแล้วก็พวงมณีค่ะ
พวงมณีก็ไปเหรอ
พวงมณีไปสิค่ะ
ไปรถไหนอ่ะ
ไปรถอะไรไปรถทัวร์
โอ
บอ้กไปรถพ่อการค่ะเพราะอาศัยรถพ่อการไปค่ะเพราะว่าคุยกันเรียบร้อยตัวกันเรียบร้อยแล้วค่ะนี่
ตกลงกับใคร
ตกลงกับทางบอสนะบอส
อ้าวไม่รู้ไม่รู้นะ
ไม่รู้ใช่ไหมคะแต่ว่า
เออ
มาค่ะพ่อขาขอให้พวงมณีไปด้วยนะคะวันนี้ไม่มีรถไปค่ะพรุ่งนี้ค่ะ พ่อจะนี้แบบนี้สวยไหมใส่ดอกไม้อย่างเงี้ย
สวยสวย
มาดูสะพังเลยไหม
พร้อมยัง
พร้อมยัง
ใกล้แล้วครับแป๊บเดียว
แป๊บนึงโอ้ลีลาลีลาลีลาอีหลี
กำลังเสร็จ โอ้ยมันหลายขั้นตอนเจ้ากันนะ
ลีลาอีหลีคนนี้อะไร ได้อีหลีเนาะพี่น้องค่ะ
ไปเอาของสะอาดนะ
สายยังก็ไม่ได้บอกแต่ว่าเตรียมตัวทุกคน
แต่งตัวจนว่า
มีเดินออกมามีคนทักว่าเสื้อตัวนี้ทำไมสวยจังเลย
เออเสื้อเขียว
ที่ไปซื้อตอนนั้นนะพ่อเนาะ
เขียวเหมือนหน้าเลยเนาะ
พ่อต่อไปเราก็จะไปซื้อสีเหลือง
เจ็ดสีเลย
สีเหลืองเราก็12สีเลยเนาะเพราะว่าต้องนิยมใส่แบบนี้เนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ห้ามใส่ชุดเพชร เพราะเวลาขึ้นเต้ยก็ใส่ชุดแบบสนมแบบนี้เนาะสนมพวงมณีเนาะ
ใช่
ได้ไหมพ่อ
สุดเพชรคือบ่ใส่จักมื้อแหน่
ชุดเพชรไม่ได้ตลอดเวลา
เวลาไหนมื้อนี้คนหลายๆนี่
มัน ยังมีหัวมอน
ไม่มัดเลย
มาเป็นตลกใส่แบบใดก็ได้
มันต้อง
เออ
มีถุงเท้าด้วยมันมีรองเท้า
เราเป็นตลกเราไม่ใช่พระเอก
เอาพร้อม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 
อ่ะพร้อม
สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับพี่น้องค่ะ
หาคนก่อนหาคนก่อน
เออถามก่อนมา
ไม่กับว่าเปิด
เปิดแล้วใช่ไหมเปิดแล้ว เมื่อกี้เจอคนดังด้วย
ใครอ่ะ
คนดังคือใคร
จ้าคนดังเนาะกระดังแล้วเขาจะเอาตัว
ผู้ใด
ไป
มันมาดัง
คนดังคือใครไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ้องตา
ไปเลยไปเลย
พี่น้องครับเอาสอบป้องไหนเนี่ย
ก็ได้ไป ดีเดประตูไหม
อ๋อไม่พอ
เอาของพวกมันนี่คือบ่เขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยมันใส่แว่นตา ปกติไม่เห็นเราใส่แว่นตาสักที
ไปยัง
อ้าว ฝนใส่ตก
เอาตกพัดตกพัดใจตก
โอ๊ย แอดมินพากันแล่นว่าซั้นนึกว่าฝนตก
ครับ เจ๊ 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 ไฮมาแล้วมาแล้ว
โอ้โฮ คนเยอะมากเลย
สวัสดีครับ
พี่
นี่ประตูไหม
ย่างไปหาแม่มึงบ่พู้น
จ้าเขาลืมบังประตูอยู่ใส่
ผลักออกไป
ดึงเข้ามา
<laughs>
เปิด แก่งจางปางสว่างแสงงามตาสุขอะไรเรือโท
เปิดผ้าม่านกั้ง สัญญาณชัดเจนไหมครับเสียงชัดเจนเมื่อเสียง
ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนพระเจ้าพี่น้องค่ะ
เลิฟเลิฟมาเสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่น้องจากคนละเนาะเนี่ย
ตอนนี้240คน
210คนนะสวัสดีพี่น้อง240คนนะคะ FC F
ชัดเจนชัดเจน
นะ FC ครับ
เอฟ
สวัสดี FC เพราะการด้วยนะคะไปครับ
ไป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 
ไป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 
พู้นน่ะ พี่น้องกินข้าวแลงแล้วพู้นน่ะ อื้อ โอ๊ย พวงมณี
สวัสดีพวงมณีคือทุเรียนชนิดหนึ่งค่ะนี่ค่ะพวงมณีคือนี่แหละค่ะยางมากเลยค่ะ
พวงมณีคือ พวงมณีคือวัวตัวหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ป๊าด
นี่แม่กินข้าวไปเนี่ย ได้ยังกินนะแม่ได้ยังกินได้ยังกิน ผมปลาลูกคอพี่น้องผมปลาลูกคอ
แม่ หมกปลาลูกคอก แม่ตากินแท้
ผมปลาลูกคอแกงเห็ด
จอกใจอยู่มันเล่น มาถ่ายเร็ว
เอาถ่ายก่อนครับไปก่อนถ่ายก่อนครับ
เออเราถ่ายพู้น
นี่ครับว่าธรรมดาว่าพอการกับว่าธรรมดาได้เนี่ยป้าสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เราถ่ายวิดีโอ พวงมณีกำลังพบปะแฟน
ตรงวันนี้พวก
ถ่ายไปเดี๋ยวนี้ แน่
โอ้มา FC เดียวนะ FC เดียว
เขาว่าปลาลูกคอก
พู้นน่ะ อืม
นี่แหละถ้าตอนนี้พนักงานได้ไปที่พร้อม
ไปไปห้อง
มา
ครับ
ยางไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปเพิ่นอยู่
ถ้าเมื่อกี้เป็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่วันนี้บ่
เนี่ยครับ
โตจริงคือรอแท้
เขาว่าซั้นล่ะ
ว้าย
<laughs> เขาว่าซั้นล่ะ
วงสองเจ้าดิ
ฮะ
วงสองเจ้าดิ
มื้ออื่นอยู่สามพร้าวอุดร ป๊าด พี่น้องมาหลายแล้วครับ
ตัวจริงแล้วรอแท้รอว่านี่แหม่ผู้หน่อยๆก็เขา
เออ สุดยอดเลย
บางก็บ่มั่นใจค่ะนี่หันมาแล้วมันดีแล้วกันว่า
เครื่องสวัสดีครับ คือได้มามื้อนี้ เออ เดี๋ยวจักหน่อยข้อยไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวเจอกัน พู้นน่ะโอ้ ผู้เฒ่าผู้โอก็มาเบิ่งหมอลำ พู้นน่ะ ทางพี้ก็โอ้ พี่น้องมาหลายแล้ว กินข้าวกับหยังน้อทางพี้
กับปลาหมึก
โอ้ ของแท้ของแท้ ของแท้
กับปลาหมึก หัวเขามาใส่บ่คือยันอยู่ในอันนั้นเด้อ รูปรอก็แน่นั่นพุ่นเด้
เขาว่าสั่นละเขาว่าสั่นละ ห่าแดกดากมานี่
รอก่อนในเฮาเบิ่งพุ่นเด้
ได้เบิ่งจักเทื่อไปปีนี้ยังเด้เนาะ
บ่จ้า
โอ้มื้อนี้ล่ะ งามเด้เขาเฮ็ดงามเด้ปีนี้
ปีนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนี้
แม่น
ติดตามไปเบิดไกลปานใดก็ไป
อลังการ ขอบคุณครับพู้นโอ้พี่น้องมาหลายเด้อมื้อนี้
ทำเท่าใดแห่งหลาย
ป๊าดอยากไปทางพู้นเด้
ตัว จริงแล้วรอก่อนแน่หลายอยู่
พู้นน่ะ
เออนี่ล่ะ
โอ้ พี่น้องมาสิเต็มสนามแล้วครับ มาเด้อกินข้าว
มาจ้า
<laughs> ดีครับเอาเลยเอาเลย
โอ้ยพยาการตะดิ
ครับผม
โอ้ยจำได้แล้วสวัสดีค่ะ
เอา หวัดดีหวัดดีกินเยอะๆกินเยอะเบิ่งหมอลำม่วนๆ
พายไปให้ประกันเนี่ยนะ
<laughs>
จะป้าไปป้าไปประกัน
เอา
พายลูกไปให้หลานสาวก่อน
เออ <laughs> อ้าว
หนึ่งสองสาม
มาแต่ไสแม่
ลงเมืองลำพู
โอ้
ในเมืองค่ะ
อ๋อในเมืองเลยบ่
อาจเป็นคนในเมือง
โอ้ปวดเข่าลุกก็ยาก
ติดตามตั้งแต่ปั๊มสาวน้อยพุ่นละ
ปวดเข่า บ่ครับโอ้ขอบคุณหลายๆ พู้นน่ะโอ้ โอ้โทษ
ที่หลังใจไม่มา
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
กันให้คันสิเจ้าสิกะออกไปหลังเวทีน่ะบอกข่อยกันเด้อ
ได้ๆอิหยังอิหยัง
มันเป็นอัน กุ้ง
อ๋อๆเดี๋ยว
เฮ็ดมาเอง
อยู่ในนี้ตลอด เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยเจ้านั่งไสเอื้อง โอเคๆ
ย่างวนเวียน
เคๆๆอะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ